Welcome to Bloxburg เตรียมแผนเปิดบริการให้ทุกคนเข้า map ฟรี คลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังครับ นี่ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด notification ด้วยนะ ถ้าไม่กดครบทุกช่องนี้ช่องฉันจะปลิวหายแน่ ดังนั้นกดคนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะเผื่อค่าข้าวและมัทฉะที่แสนอร่อยของฉันหรือ Super Thanks เป็นกำลังใจมาได้นะจะยินดีมาก ถ้างั้น กดไลค์ด้วย ต้องบอกก่อนเลยครับว่า Welcome to Bloxburg เป็น map ที่มีชื่อเสียงมานานถึง สิบ ปี ซึ่ง map นี้เป็นแนว roleplay ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก The Sims สี่ มาเป็น Roblox จากผู้สร้างอย่าง Coptus และ Welcome to Bloxburg มียูทูบเบอร์และ TikToker หลายๆ คนที่เล่น map นี้กันเป็นจำนวนมาก เช่นคัชชา One to Play c m i n g C Badform เอ็น เอ็น บี ครับเป็นต้น และ Bloxburg ก็เคยมีข่าวที่ทำให้กังวลเรื่องการซื้อ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์เพื่อขยายกิจการพร้อมจับมือกับ Coffee Stain และทำให้หลายคนกลัวว่าจะปิดตัวลงในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม แต่ในความจริงเขาได้ประกาศทางเอกสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า เรื่องการปิดตัวของ Roblox Bloxburg จะไม่ปิดอย่างเป็นทางการแน่นอน และเขาได้ประกาศทางเอกสารอีกแผ่นหนึ่งว่าจะทำงานร่วมกับทีม Coffee Stain เพื่อขยายกิจการและตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมานี่เอง โดยข่าวที่ทำให้เกิดกระแสขึ้นมาเริ่มต้นจาก Community Manager สาวที่ชื่อว่ามาริลูกครึ่งชาวสวีดิชและบราซิเลียน ได้แถลงลงเป็นคลิปสั้นๆในทาง YouTube ว่าทางเราและผู้บริหารกำลังเตรียมแผนในการเปิด map ให้ทุกคนเข้าเล่น map ฟรีกันในเร็วๆนี้ และทางเราพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้ผู้คนได้เข้ามาเล่นอย่างสนุกสนานกับ Welcome to Bloxburg ครั้งนี้ แน่นอนครับว่าข่าวนี้เป็นข่าวดีแน่นอนสำหรับสายฟรี ส่วนสำหรับใครที่เสีย ยี่สิบห้า Robux ไปไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ทาง Community Manager ของ Welcome to Bloxburg จะแจกของฟรีสำหรับคนที่เสีย ยี่สิบห้า Robux ในเวอร์ชันก่อนได้แน่นอน ซึ่งเป็นข่าวที่ดีเลย หลังจากทาง Welcome to Bloxburg ได้ประกาศออกมาแล้ว ในทางฝั่งของโซเชียลมีเดียก็มีฮือฮากันทั้งสองฝ่าย For example ฝ่ายหนึ่งดีใจมากที่ไม่ต้องเสีย Robux ในการเข้า Roblox Welcome to Bloxburg ครั้งนี้ และอีกฝ่ายหนึ่งก็กังวลเรื่องในการบุกบ้านคนอื่น และเรื่องต่างๆที่ต้องเผชิญไม่เว้นในการกระทำของ sexual harassment เรื่อง online dating การก๊อปบ้านหลังอื่น และอีกมากมายที่ต้องเผชิญในปัญหาในการเล่น หรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ทำเป็นคลิปมีว่า Welcome to Bloxburg ประกาศให้เข้าเล่นฟรีก็สร้างกำแพงไปเลย แต่เป็นว่านะครับในอนาคตของ Roblox Welcome to Bloxburg จะเกิดอะไรขึ้นถ้าในอนาคตจะเปิดให้บริการฟรี และจะส่งผลกระทบของอนาคตของ Welcome to Bloxburg ได้หรือไม่ก็รอติดตามกันต่อไปครับ หรือถ้าพอใจหรือไม่พอใจในการอัปเดตครั้งนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับพร้อมรับฟังหมดทุกอย่าง สุดท้ายนี้ถ้าชอบคอนเทนต์หรือคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา See you again next time. Bye and hello.